เอาละครับสวัสดีพวกเราชีวิตทุกคนนะครับผมวันนี้ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิปมันโกเช่นเคยนะฮะ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะวันนี้นะผมเป็น Raid Hour นะ Raid Hour ประจำวันพุธที่แปดนะครับผมไม่รู้ว่าใครจะมากับผมบ้างเนี่ยอืมจันบอสตีไหมอ่ะมีคนปะเฮ้ยมีสามคนลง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 มาทุกคนครับผมมาวันนี้ Raid Hour นะเป็นเจ้า Genosect นะครับผมนะออกทำไมวะ โอเคครับทุกคนฮะก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะหากต้องการเติมเกมนะเราต้องการความคุ้มค่าจะจัดทำยังไงดีฮะมีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ มาทุกคนครับ Raid Hour ประจำวันพุธนี้นะผมอยู่ที่ฟิวเจอร์นะแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวผมชวนคนแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ชวนเลยไม่รู้ตีหรือเปล่า <laughs> ชวนไปก่อนทุกคนผมขอผมขอสักสามได้ไหมมีคนช่วยไหมฮะมาดูกันมาดูกันจะรอดหรือไม่ตีลงปะวะพี่หน่อย
เออคือพี่ตัวไฟตัวแรงสุดนะ
ซีวีเท่าไหร่
พันเก้าร้อย
พี่หนุ่ยมันจะลงไหมเนี่ยผมเปิดชาลิศาสตร์ก่อนนะฮะแล้วก็เมกาอีโว โอเคผมเมกาอีโวแล้วพี่ธาตุไฟมามามา มาดูกันนะฮะว่าเราจะตีลงหรือเปล่ามาดูกันว่าผมแบกใครไหวหรือเปล่านะฮะสามคนมีคนรีโมทมาช่วยพี่รอดแล้ว <laughs> สองคนก็ลงพี่สองคนแบบแบบ <laughs> แบบดุดุหน่อยนะโอเคไปพี่ไปรอล็อบบี้ไหม <laughs> โอเคมาทุกคนลุยกันครับผมโอเคครับเราลิซาดอนผมดันไม่ใช่ธาตุไฟด้วยนะฮะอืมขยับไปหน่อยได้ไหมอ่ะมองไม่เห็นเลือดเลยอ่ะ เลือดไม่ลดเลยครับเอ้ยเฮ้ยลงอยู่เห็นเปล่าลงอยู่
ลดลดลด
เป็นไงพี่หนุ่ยนี่คือบอสแค่จ้องตาก็ตายทุกตัวแล้วเปล่า
โอ้ my god
มาทุกคนถึงของจริงของผมแล้วนะครับผมนี่นะฮะ อืมบัสเบิร์นรถเป็นข้ออยู่นะรถเป็นข้ออยู่
หลบได้เหรอหลบหลบไม่เอาหลบได้เออ
หลบได้พี่พี่หลบไปรอล็อบบี้ก็ได้พี่ <laughs> ช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน Raid Hour คืออะไรนะทุกคนขอพูดนิดนึงนะ Raid Hour คือกิจกรรมตีบอสนะที่จัดขึ้นในทุกวันพุธนะหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะมีบอสนะฮะเกิดขึ้นอย่างนี้นะเกิดทุกยิมนะถ้าไม่โดนไข่แทรกนะฮะอ่าวันนี้นะอยู่กับเจ้า Genosect นะครับผมทุกคนมันกำลังจะครึ่งหลอดเวลามันผ่านไปแค่หนึ่งส่วนสี่ลงชัวร์แต่อาจจะเหลือสักประมาณ สิบยี่สิบ วิอะทำไมไม่มีคนตีเลยปกติฟิวเจอร์นี่ก็มีคนตีกันแน่นๆนะครับตัวนี้มันน่าจะแบบว่าคนเบื่อกันแล้วหรอเหงาอย่างนี้เหรอฮะรอบนี้เป็น Douse Drive นะครับผมยิง Gunk Shot ใส่ผมเหรอ Gunk Shot นี่ธาตุพิษป่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้คือครึ่งหลอดแล้วนะฮะครึ่งหลอดแล้วนะครับผมเวลาเนี่ยยังผ่านไปไม่ถึงครึ่งนะก็ถือว่าน่าจะลงอยู่นะครับแต่ว่าได้ตัวเดียวปะคลิปนี้ <laughs> คือผมไม่แน่ใจเลยไม่มีคนตีกับผมเลยอะปกติไหนบอกฟิวเจอร์แน่นๆไงทุกคนนี่ผมอยู่ฟิวเจอร์เลยนะเออเดี๋ยวชั้นบนสุดนะครับผมฟิวเจอร์พาร์คนะฮะลงแหละแต่ผมสงสารคนที่มาช่วยผมมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณออต้านะฮะ
หนุ่ยพะโล้ด้วยครับ
คุณหนุ่ยนะฮะ โอเคคุณหนุ่ย คุณหนุ่ยมอนตายไปกี่ตัวแล้ว
กับแปดตัวไปแล้ว
จะรีจอยรอบสองแล้วนะครับคุณหนุ่ย โอเคครับผมครึ่งและเวลานะครับทันผมบอกแล้วว่าทันอยู่แล้วเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะครับผมขอบคุณมากๆนะแต่ว่าผมอยากได้อีกสองตัวเนี่ยฮะไม่รู้ว่าจะได้ทำคลิปหรือเปล่านะครับอยากได้อยู่จริงๆขออีกสองตัวได้ไหมจะมีคนตีให้ผมไหมครับเนี่ยสู้หน่อยลูกสู้หน่อยสู้เขาถ้าพี่หนุ่ยได้ Shiny นะผมจะโยน iPhone พี่ลงไปชั้นหนึ่ง <laughs> มาเรียบร้อยครับผม Genosect ตัวแรกใช่เอ๋ย Shiny แดงแป๊ดมาเลยนะครับผมขอแดงแป๊ดเลย Shiny จงมาครับมาได้อะไรผมแต่งตัวเท่ ใช่ ใช่ ไม่นี่ครับผมพี่ผมว่าพี่นี่แน่เลยเพราะพี่ไม่ได้เล่นบ่อยไง
ใช่
ก็ถ้ามึงหยิบได้บอสกูก็โบ๊ะเลยอ่ะ
นี่ไม่ไม่นี่
นี่มันสีแดงแป๊ดเลยอืมโดสไดนะครับผมน่าจะเป็นตัวแรกของผมนะฮะน่าจะเป็นตัวแรก ปุ๊บโอเคฮะ ยังเกรดอยู่เหรอเนี่ยผมนึกว่าวงนี้ X แล้วนะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
คือวงเขาอยู่ในตาครับผม
ในสามคนจะมีคนหนึ่งได้ไชนี่เหรอ
ไม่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 แต่ถ้าเป็น Raid House ที่แบบว่าจัดสามชั่วโมงอะที่เขาไปเดินเล่นกันอะผมเคยตีสามคนอะลงทุกเสาเลยพี่แต่นั้นมันเมื่อก่อนนะไม่รู้ตอนนี้เป็นไงเอ้ยไม่ใช่สามคนสี่คนลงทุกเสาเลยพี่คลิปไฟเยอร์นะทุกคนลองไปย้อนดูได้นะครับผมนะหู
อืม
อี พี ไหนวะนะ <laughs> ไฟเยอร์นี่ อี พี แรกๆเลยนะที่ไปเดินตีตรงเสาวรีนะครับผมยังไม่ติดนะฮะ อืม โยนยากไปครับ น้องดื้อเหมือนกันนะครับสิบสองบอลแล้วครับผม
เปิดเลย
อืม เอกไปรัวๆนะครับ
อยู่อย่างนี้
พอแล้วมั้งเพื่อน อืมวงโลกวงโลกโอเคยังทันอยู่นะฮะ ติดได้แล้วมั้งฮะโอ้โหเหลือสิบบอลแล้วครับอีกสักสองบอลแล้วกันเนาะสำหรับสับปะรดนะฮะ ปั๊บ โอเค
ก็
ยังไม่ติดอีกเหรอ
กูซีบี
อืม มาอือหือ ปั๊บ โอเค ทุกคนครับ
เรื่องจริงปะเนี่ยเอ้ากูชนะแล้วอ่ะ
มัน ยากเกินฮะเหลือเจ็ดบอลแล้วนะครับผม อืม ปึ๊บ
มาดี
โอเคติดแล้วครับผม นึกว่าจะหลุดนะฮะ
ประโยชน์เลยอ่ะ
โอเค
ไอ้วะวางข้างหลัง
มาดูนิดนึงว่ามีคนตีไหมอีกสองตัวไหนไหนไหน
ก็แต่ไม่มีดอ
ตรงนี้เสาโน้น
แต่พี่เห็นไม่เองไม่วางไทยมาแล้วที่
อุ้ยผม
แล้วคือกูจี้
พี่ไม่ถึงใช่ไหมผมรีโมทนะ
ไปอ่ะ
พี่พี่ก็รีโมทไปแล้ว
อ้าวพี่พี่ตำบัดรีโมทด้วยเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ
เออ ไม่ไม่ไม่ใช่เติม
<laughs> มันแถมอ่ะเหรอ
เออของแถมพี่ไม่เคยใช้ไง
อ๋อ โอเคดีแล้วพี่โอเคครับมีอีกตัวหนึ่งได้ทำคลิปโอ้โหโคตรดีใจ <laughs> มีสี่ตัววันนี้มันเป็น raid อาวมันเกิดชั่วโมงนี้เลยไม่นี่มีตั้งหกคนแป๊บเดียว
เออ
ready เลยพี่เขารอเราสองคนโอเคไปดีใจครับผมได้ทำคลิปอย่างน้อยก็สองตัวแล้ววะวันนี้มาชุบยังอะมาเกียถามจริง <laughs> อ่าทุกคนเดี๋ยวดูนะฮะคือถ้าลุมกระทืบนะครับเนี่ยแค่หกคนนะทุกคนบอสเลือดไหลเป็นน้ำเลยครับเพราะว่าน้องอะแพ้คูณสองนะครับแมลงก็แพ้ไฟเนาะเหล็กก็แพ้ไฟนะฮะคือ
โอ้ยแป๊บเดียวจริงเออ
ลงอย่างไวนะฮะไวมากๆนะครับผมตัวนี้คือสบายใจหน่อยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับทุกคนที่ผมใช้ตีอยู่นะฮิทานะเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับผมเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวนะที่สามารถจับแล้วมาใช้ตีได้เลยนะครับผมโคตรดีไชนี่ครับ
เอ้าทำไม ไปเลย เดี๋ยวจะตายอีกหนึ่งตัวเนี่ยเสียตายยากไปแล้ว เสียไปสองตัว
ออกมาหน่อยครับไชนี่มาลุ้นกันครับผม
เด็กคือ
ใช่ใช่ใช่ ไม่นี่ครับมันมีไชนี่ป่ะวะเนี่ย <laughs> ตัวนี้สอนจับไปหลายรอบแล้วด้วยใจเย็นๆนะฮะอย่าโลกนะครับผม
ไอปลาบอที่
พี่ให้เบอร์รี่มันกินดิเบอร์รี่ทองอ่ะให้เปล่า ดีไหม อืม
ไปหาที่น้ำก่อนเลย
เอ้ย
โอ้ไม่ติดผมขออนุญาตใช้เป็นอันนี้นะครับเผื่อว่าอีกสองเสามีคนช่วยตีนะฮะ ปั๊บ ปั๊บไม่ติดครับหนึ่งแปดห้าหกนี่ดีไปนะเมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้คือเก้าสิบกว่าเลยนะทุกคน
ได้ไหมอ่ะ
The Last One แล้วเหรอ พี่หนุ่ยอยากเห็นแอนิเมชัน Last One มากมันสวยมากเลยนะพี่
มาแล้วพี่แล้วก็
โอ้โห
โอ้ยทำไมตีเก่ง
ทุกคน ดื้อ ดื้อจริง มาเพื่อน
เจอ
ดูดิ ออกมาเป็นก้อนเลย
อืม ติดได้แล้วครับ
อ่าตัวนี้พี่ใส่ม็อกซี่เซเวียนะ
ไวนิดนึงไวนิดนึงโอเค ได้แล้วครับผมตัวที่สองนะฮะขออีกตัวหนึ่งนะขออีกตัวหนึ่ง
พี่ใส่ม็อกซี่เซเวียนะเอาตัวนี้ สีบัวเลย
หนึ่งแปดห้าหกโดสไดมี Shiny ยังครับเนี่ยไม่แน่ใจแต่คิดว่ามีแล้วนะหมายถึงตัวเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมีคนอย่างละอันเลยอ่ะมันรวมกันยิมเดียวกันไหมเพื่อนเฮ้ยมาแล้วทุกคน
เอาเนี่ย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 
เอาออกทำไมอ่ะสองคนนั้นน่ะเอาเขาออกอ่ะทุกคนผมอุตส่าห์ดีใจเขาออกมาแล้วนะฮะแล้วดูเข้าเสาละคน <laughs> ครับ
เขาโจมตียิมแดง
อันไหนฮะออนใต้ยิมนี้เราตีไปแล้วครับเมื่อกี้ตัวแรกเลยครับผมจะรีโมทไปตีเสากลางอะครับมีคนเข้ามาแล้วเพื่อน
อ๋อรีโมทต้องเติมตังค์
ชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ย
มีเปล่าสามคนลงเพื่อนเพื่อนมาสามคนน่ะช่วยกันเลเวลเพื่อนๆแต่ละคนก็ดุดุทั้งนั้นนะฮะตัวสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนผมว่าอีกตัวสองตัวนั้นไม่น่ามีคนตีนะฮะคือกระจายเสากันนะครับผมเขาน่าจะใช้บัตรใต้ยิมเนาะเข้าใจได้ครับคือมันเดินถึงอะ
ก็จิวบินขึ้นได้มาตอนไหนเนี่ย
เอาออกเฉยเลยอะ ออกทำไมอะแต่จริงๆสองคนก็ลงนะถ้าเขาช่วยอะโอ้คนเก่งด้วยครับใช้ฮิตานนะครับผมลงอยู่แล้วนะครับขอแค่ใจสู้นิดนึงนะอาจจะใช้เวลาเยอะนิดหน่อยนะแต่ก็ลงนะครับผมยังดีที่ลงอะไรเงี้ยนะฮะสู้เขาเพื่อนสู้สู้ไปกับผมโอเคเขาสู้อยู่เขายังสู้กับผมอยู่ Magnet Bomb ท่าเหล็กเหรอฮะเขายังสู้กับผมอยู่ไหมฮะโอเคเขายังสู้กับผมอยู่ผมรู้สึกภูมิใจมากๆสู้ไปด้วยกันนะครับผม <laughs> คนนั้นเขาไม่น่าออกเลยมันลงอยู่แล้วคือเกโนเซกมันบางมากทุกคนถ้าเขาอยู่ตีกับเราอะชนะแน่นอนนะฮะโอเคเขาตีอยู่เขาตีอยู่เขาใช้ booster ผมส่งไก่ไฟไปนะครับผมเลชิเลมตอนนี้กำลังจะครึ่งหลอดนะครับน่าจะครึ่งหลอดตรงไอ้ป้ายข้างบนน่ะเออตรงกลางพอดีนะครับผมเวลาผ่านไปประมาณสักเลยหนึ่งส่วนสี่มานิดนึงนะครับผม คิดว่าลงนะแต่อาจจะใช้เวลาประมาณแบบเหลือแบบหกสิบวิอะไรงี้มั้งครับลงไหมอ่ะไม่ลงหรอไม่ลงหรอเนี่ยต้องสามคนหรอมันครึ่งหลอดแล้วว่าหมายถึงเวลาเรายังตีไม่ถึงครึ่งหลอดเลยทุกคนไม่น่าลงฮะเฮ้ยครึ่งหลอดแล้วแต่เวลา
อย่าไปรีบอย่าไปร้อน
เวลามันจะไม่ได้ครับผมเขายังอยู่กับผมไหมเขาไม่ตีแล้วหรอหรือตัวเขาหมดไม่ลงอ่ะทุกคนเขาออกไปแล้วปะครับเหลือผมคนเดียวแล้วปะน่าจะใช่ครับเขารอล็อบบี้หรอเขาตีอยู่หรือเปล่าเหลือผมคนเดียวปะ
ถ้าผมสองใบเนี้ย
ไม่ลงอ่ะเฮ้ยเขาตีอยู่น่ะเขาตีอยู่ลิซาดอนนะฮะไม่ลงฮะทุกคนครับผมก็ตัวธาตุไฟหมดนะฮะรอบนี้นะครับผมน่าจะต้องรีจอยห้องนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองชวนคนในตี้ดูนะครับผมไม่ลง
อ๋อไอ้เหี้ยตัววีดีกว่า
แต่ผมจะไม่ออกนะครับทุกคนผมจะอยู่กับเขานะจนจบนะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เข้าไปตีห้องต่อไปกับเขานะครับเขาชื่ออะไรนะเขาน่าจะมาอีกรอบปะอืมลิซาดอนคือตอน
กูว่ามันสีไว้เหี้ย
Fire Blast แรงมากเลยครับแต่ว่าท่าแรกมันเป็นท่าบินมั้งครับผมตีไม่เข้านะฮะไม่ลงครับทุกคนแต่สู้ไปด้วยกันนะ
โดนไปร้อยแปด
ให้รู้ว่าผมไม่ทิ้ง <laughs> แต่ไม่ลง <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยแบบแพ้นะ
โกง
ไม่ลงอ่ะเสียดาย
ผมยังพอดิชั่นเลือกที่อยู่
ขอซ่อมหน่อยนิดเดียวเองครับโอ้โหดูดิทุกคนนิดเดียวอ่ะ โอ้โหขาดอีกแค่ประมาณห้าวิเองอ่ะชุบแป๊บนะฮะคือเราเสียบัตรไปแล้วนะครับทุกคนเราสามารถเข้าไปเสาเดิมได้นะครับใจเย็นนะฮะถ้าเวลายังเหลือนะครับผมเราซ่อมได้เนาะซ่อมได้นะครับเราจะซ่อมให้ดูไงทุกคนวันนี้เนาะ <laughs> อ้างไปเรื่อยนะ นี่เนี่ยโอ้ยขอบคุณมากครับผม supporter ระดับนักผจญภัยผมมาช่วย <laughs> ลงแล้วรอบนี้ชัวร์ขอบคุณครับโอ้มีคนพื้นที่นะเลเวลสี่สิบเจ็ดเข้ามาช่วยด้วยนะฮะเรา ready เลยฮะ <laughs> เออเนี่ยในที่สุดก็สำเร็จแล้วนะฮะได้ตีนาทีโถเอ้ยมาทุกคนมาซ่อมกันนะฮะรอบนี้ชนะแน่นอนนะครับผมมีห้าคนด้วยนะโอ้โหมี supporter ระดับนักผจญภัย boost หัวใจให้ผมด้วยนะฮะ boost damage นะครับผมโอ้โหเมื่อกี้นิ้วแทบล็อกคือเราไม่อยากออกไปครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้ไงว่ามันต้องเข้าตอนไหนไงฮะแต่อันเนี้ย
ถ้าไม่พอเชียนก็ไม่น็อกนี่
ก็เริ่มพร้อมกันใหม่ไงเอออย่างน้อยก็ได้ตีด้วยกันไม่โดนทิ้งนะผมว่ามันดีกว่าจริงๆเมื่อกี้ออกไปเลยดีกว่านะมันไม่ชนะอยู่แล้วนะครับผมโอกาสชนะมันน้อยมากดูเวลาเทียบเอานะครับตอนนี้ผ่านไปแค่หนึ่งส่วนสี่นะครับผมนะเออสบายเลยเห็นปะชิลนะฮะชิลจัดๆเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากใช้เอ๋ยใช้นี่ใช้นี่ลงมาฮะใช้ ไม่นี่ฮะหนึ่งแปดเก้าห้าเยอะแบบแปลกๆแปลกๆทุกคนตัวนี้ขออนุญาตไม่สอนจับนะพอดีอยู่ข้างนอกนะ อืมพอแล้วพอแล้วโอเค สามตัวนะฮะพอแล้วนะครับผมโอ้โหไม่ดีนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็มาตีให้ดูนะก็ถือว่าโอเคแล้วนะเกมเสกประมาณนี้แหละไม่เก็บเยอะนะ <laughs> โอเคผมสำหรับนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างได้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะครับและอีกช่องทางนะที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามากดไลค์นะใจดีช่วยแชร์ด้วยนะครับและที่สำคัญนะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดี